ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ครับ แจก 10,000 เฟส 2 ลงทะเบียนที่ไหน เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมาไปตามข่าวให้แล้วนะครับสำหรับการแจกเงินเฟส 2 10,000 นี้นะครับ จะแจกให้กับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งมีการปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ลงแอปทางรัฐนะครับ ไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อนเลย คุณจะต้องรอการประกาศลงทะเบียนใหม่ น่าจะอยู่ในช่วงเฟส 3 นะครับ สตางค์ขอพูดง่ายๆว่าเฟส 2 เนี่ยจะเฉพาะคนที่เป็นผู้สูงอายุ และลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้น ไม่มีบัตรคนจน หรือไม่มีบัตรผู้พิการด้วยนะครับ และรายได้จะต้องผ่านเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดนะครับ ตอบเคลียร์ชัดนะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับ พิมพ์หมายเลข1มาใต้ล่างได้เลย สตางค์อยากรู้ว่ามีใครบ้างที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนาะ แล้วถ้าหากว่าในอนาคตมีการเปิดลงทะเบียนที่ไหนจะรีบตามข่าวให้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากตกข่าวไม่อยากพลาดข่าวการเงินแบบนี้ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ